การรายงานการดำเนินงานด้านการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของสถานศึกษาที่ส่งผลต่อสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ของโรงเรียนบ้านฮี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้วิธีการ Discovery Method เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ในลักษณะการสำรวจทดลองหรือค้นหา จัดการเรียนการสอนโดยคุณครูณนรี พันแสน ในรายวิชาคณิตศาสตร์
แบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ล่ะคะ อ่ะ อันนี้มีกี่ช่อง ทั้งหมดกี่ช่อง
เก้า
เก้าช่อง ระบายสีกี่ช่อง
เก้าช่อง
เก้าช่อง ถ้าเราเขียนเศษส่วนอันนี้ล่ะคะ
เศษเก้าส่วนเก้า
อ่ะ เศษเก้าส่วนเก้า มันรวมอยู่กับใครคะ
รวมอยู่กับเศษห้าส่วนเก้า
อ่า เศษห้าส่วนเก้า ดังนั้นเศษส่วนนี้เราจะเขียนได้ว่ายังไงคะ ส่วนเท่ากัน ส่วนเท่ากัน สามารถนำเลขเศษมารวมกันได้เลย อันนี้ได้เท่าไหร่คะ
สิบสี่
สิบสี่ จริงหรือไม่ หนูลองนับสิ มีกี่อัน หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ตรงไหมคะ
ตรงครับ
อ่าตรง ครูขอตัวแทน ครูขอตัวแทน อ่า ผู้หญิงหนึ่งคน อ่า ผู้หญิง ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน อ่า เชิญค่ะ อ่า ไหนลองทำซิ อันนี้เราจะเขียนเศษส่วนได้ว่าอย่างไร อ่า เพื่อนๆดู ดูความแนวคิดของเพื่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง จะตรงกับเราที่คิดไว้ไหมอ่า อันนี้ อันนี้บุญญากรเขียนว่าอะไรคะ
เศษสามส่วน
อ่าเศษสามส่วนสี่รวมอยู่กับ
เศษสี่ส่วนสี่
เศษสี่ส่วนสี่ทำให้กลายเป็น
เศษเจ็ดส่วนสี่
เศษเจ็ดส่วนสี่นักเรียนมีความคิดแบบเดียวกันกับบุญญากรไหมคะ อ่า ความคิดนี้ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะต่อไป
ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้แบบ hiischool เป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือทำ Active Learning โดยให้เด็กเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมและเรียนรู้ผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติจริงในมุมเล่นต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้ โดยมีพื้นฐานมาจากทฤษฎีพัฒนาทางสติปัญญาของเพียเจ จัดการเรียนการสอนโดยคุณครูณัฐพร ดวงพิลา ในระดับชั้นอนุบาล สาม
สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเอามือวางบนตักเอามือวางบนไหล่เอามือวางที่หัวใจ แล้วก็ ฟังเสียง มีเสียงเดี๋ยวมาวางไว้ตักค่ะ เอามือวางไว้ที่ตักอ่ะทีนี้เด็กฟังนะคะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงมากินข้าวสิด้วยกันอ่ะเด็กๆทำท่า เอามือออกมายกขึ้นทั้งสองข้างเด็กๆจำได้ไหมคะเพลง จำได้ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเราร้องพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม มากินข้าวสิมากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดีมีทั้งซุปและผักกะหล่ำมีทั้งซุปและผักกะหล่ำ อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำอ้าวมือวางบนตักค่ะอ้าวเด็กๆคะ เด็กๆทานข้าวเช้ามาหรือยัง
ผมทานมาแล้ว
อ่าหิวข้าวไหมคะ อ่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไหนมาลองดูซิว่า นอกจากข้าวที่เด็กๆกินแล้วจะมีอะไรที่เด็กๆสามารถกินแทนข้าวแล้วอิ่มได้ วันนี้คุณครูมีกล่องปริศนามาให้เด็กๆดู ในกล่องนี้จะมีอะไร คุณครูจะให้ ตัวแทนออกมา หยิบสิ่งของในกล่องปริศนานี้ คุณครูมีวิธีการโดยการคุณครูทำฉลากมาแล้วชื่อของเด็กๆทุกคนเลยใบเฟิร์นพลอยไนท์ก้าวอเดลแล้วก็ตูนอยู่ในนี้เลยชื่อทุกคนอยู่ในนี้คุณครูจะจับออกมาเป็นชื่อใครให้คนนั้นออกมา ให้คนนั้นออกมาหยิบเกาะหยิบสิ่งของที่อยู่ในกล่องปริศนานี้นะคะ อ่าจะเป็นชื่อใคร หนึ่งสองสาม ใครนะ
ครูอ่านก็ได้
คุณครูอ่านให้ฟังว่าชื่อว่าใบเฟิร์นอ้าวใบเฟิร์นมาเลยค่ะ
ไม่ ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น อ่าใบเฟิร์นหยิบลงไปสิคะ
อันสุดท้ายก็คือผมไง
อ้าวอันนี้คืออะไร
ขนมปั
เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยใบเฟิร์นอันนี้อะไรคะ
ง แซนด์วิช
อ้าวแซนด์วิชอันนี้เรียกว่าแซนด์วิชใช่ไหมคะ
ไม่ผิด
อ้าวทีนี้เด็กๆดูแซนด์วิชอ้าวใบเฟิร์นให้เพื่อนดูหน่อยแซนด์วิชอ้าวหันหน้าแซนด์วิชไปให้เพื่อนๆดูหน่อยเด็กๆคิดว่า แดงๆขาวๆที่อยู่ตรงกลางแซนด์วิชน่ะคืออะไร ฮะ อ้าวเป็นไส้ใช่ไหมคะเป็นไส้ของแซนด์วิชเด็กๆคิดว่าเป็นปูอัดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแกะให้เด็กๆดูอ่ะก่อนที่จะแกะเด็กๆอ้าว ตบมือให้พี่ใบเฟิร์นก่อนอ่ะใบเฟิร์นก็ไปนั่งก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูซิว่าแซนด์วิชที่ใบเฟิร์นหยิบขึ้นมานี้ เป็น ไส้ปูอัดจริงๆหรือไม่
ไส้ปูอัดจริงครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น คนสุดท้ายคือ
อ้าวคุณครูแกะแล้วนะ เก็บมือก่อนนะเก็บขาด้วยนะคะ เก็บมือเก็บขา โอ้ เดี๋ยวจะให้เด็กๆดูซิ ใส่กลับเข้าไปในกล่องวิเศษก่อน
ของเด็ก
อ่าเป็นไส้ปูอัดจริงๆด้วยนี่เป็นไส้ปูอัดเห็นไหมคะใช่ปูอัดไหมใช่ปูอัดไหมลูก
ปูอัด ใช่
อ้าวเป็นไส้ปูอัด เห็นไหมคะ
เห็นครับผมเคยกินนะ
อ้าวเคยกินไหมคะใครเคยกิน ใครเคยกินไหนใครเคยกินไส้ไม่ใช่ปูอัดป่ะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองชิม ดีไหมคะ
ดีครับ
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะหั่นแบ่งครึ่ง ให้ลองชิมทุกคนเลย อ่านั่งตัวตรงก่อนเก็บขาก่อนเก็บมือก่อนนะคะ อ่าเด็กๆหยิบคนละหนึ่งชิ้น อ่าหยิบเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ กินเลยอ่าชิมเลยค่ะ ชิมเลย ชิมแซนด์วิชไส้ปูอัดของเราเลย
การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านฮีมีการกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกอย่างชัดเจน มีแผนนิเทศติดตามภายในสถานศึกษา หรือมีการนิเทศชั้นเรียนเพื่อประเมินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ดำเนินการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้กับบุคลากรในสถานศึกษาด้วยวิธีการต่างๆ ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับการพัฒนาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สนับสนุนให้มีกิจกรรม พี แอล ซี ร่วมกันระหว่างครู เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากครูและบุคลากรในสถานศึกษาเกี่ยวกับผลการดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก